สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอวัยวะในระบบย่อยอาหาร มีลักษณะและทำหน้าที่อย่างไรค่ะ มาดูอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ คุณครูเคยให้นักเรียนเรียนในห้องเรียนคือมีข้าวเหนียว แล้วให้นักเรียนเคี้ยวข้าวเหนียวนะคะ เมื่อนักเรียนเคี้ยวข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวจะผ่านไปที่ปากนะคะ หลังจากนั้นปากของเราจะมีน้ำลายนะคะ สร้างน้ำลายออกมา หลังจากนั้นอาหารหรือข้าวเหนียวของเราเนี่ยจะผ่านไปที่คอหอย หลังจากนั้นนะคะ ไปที่หลอดอาหารนะคะ ไปที่หลอดอาหาร ข้าวเหนียวจะผ่านไปที่กระเพาะอาหาร หลังจากนั้นกระเพาะอาหารนะคะจะ ทำหน้าที่ในการย่อยแล้วส่งอาหารไปที่ลำไส้เล็กค่ะ ลำไส้เล็กจะทำงานคู่กับ ตับ และตับอ่อนนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นอาหารในลำไส้เล็กจะถูกบีบนะคะ แล้วก็เข้าสู่ลำไส้ใหญ่นั่นเอง หลังจากนั้นลำไส้ใหญ่นะคะทำหน้าที่ในการดูดซึมเรียบร้อยแล้ว อาหารจะถูกส่งต่อจากลำไส้ใหญ่ไปที่ทวารหนักนะคะ ทวารหนักแล้วก็ออกมาเป็นของเสียหรือกากอาหารนี่เราเรียกว่าอุจจาระนั่นเองนะคะทีนี้ไปดูหน้าที่ของอวัยวะแต่ละอวัยวะกันค่ะ ว่าแต่ละอวัยวะทำหน้าที่อย่างไรค่ะ มาดูปากนะคะ อวัยวะแรกเลยก็คือปากนั่นเองเป็นอวัยวะ ที่ทำหน้าที่ในการทำให้อาหาร ที่ไม่มีขนาดใหญ่นะคะ เล็กลง เพราะฉะนั้นในปากของเราก็จะประกอบไปด้วยฟันนะคะ ฟันจะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ส่วนลิ้นนั้นจะทำหน้าที่ในการคลุกเคล้า อาหารกับน้ำลายนะคะ แล้วก็ช่วยในการกลืนทำให้รู้รสอาหารด้วยนะคะต่อไป อาหารจาก ปากนะคะ ก็จะเข้าสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารนะคะ จะมีลักษณะเป็นท่อกลวงนะคะ ทำหน้าที่ในการบีบตัวให้หลอดอาหารปิด และเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารไหลย้อนกลับนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นอาหารจะไหลไปตามหลอดอาหาร แล้วก็ไปอวัยวะต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากนั้นอาหารจะเข้าสู่กระเพาะอาหารนะคะ ในกระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ในการพักเก็บอาหารแล้วก็สร้างน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารนั่นเองนะคะ ในกระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีนมากที่สุดนะคะ ย่อยโดยใช้เอนไซม์เพปซินนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นอาหารจะเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้เล็กค่ะ อวัยวะต่อไปนะคะ อาหารจะเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กจะเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในการย่อยอาหารและมีความยาวมากที่สุดนั่นเองนะคะ ลำไส้เล็กจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารทุกประเภทอย่างเช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และก็ไขมันนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีการดูดซึม ผ่านผนังลำไส้เล็กเข้าสู่หลอดเลือดฝอยอีกด้วยนะคะ และที่เน้นๆเลยก็คือ ลำไส้เล็กนะคะ จะทำงานร่วมกับตับและตับอ่อนนะคะ เพื่อไปขอน้ำย่อยและขอเอนไซม์ในตับอ่อนนะคะ มาช่วยในการย่อย ไขมันนั่นเองนะคะ และก็สารอาหารอื่นๆค่ะ ต่อไปค่ะ ตับนะคะ ตับเป็นอวัยวะที่ไม่ได้ ทำหน้าที่ในการย่อยนะคะ แต่ว่าเป็นอวัยวะที่ทำงานร่วมกับลำไส้เล็กของเรานั่นเองนะคะ โดยลำไส้เล็กจะไปขอ น้ำดีจากตับเพื่อมาช่วยในการแตกตัวของไขมันหรือย่อยไขมันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อาหารของเรานะคะจะเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่ไม่ใช่อวัยวะย่อยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำกลับ ดูดซึมน้ำบางส่วนกลับ หรือวิตามินบางส่วนนะคะ เข้าสู่ร่างกาย แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนที่ไม่ชอบดื่มน้ำ อุจจาระปัสสาวะตอนเช้านะคะ ลำไส้ใหญ่ก็จะดูดน้ำที่มันผสมกับอุจจาระที่พร้อมจะเป็นของเสียหรือกากอาหารแล้วเนี่ยกลับคืนสู่ร่างกายเพื่อให้ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ขาดน้ำหรือทำให้ร่างกายมันสมดุลนะคะนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการแก้คือตื่นเช้ามาเราต้องกินข้าวดื่มน้ำเข้าห้องน้ำเอาของเสียออกให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้มาดูอวัยวะในการย่อยอาหารนะคะ สรุปสุดท้ายเลยนะคะ อวัยวะในระบบย่อยอาหารมีปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ทวารหนัก ส่วนตับทำงานร่วมกับกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ ส่วนภาพนี้คุณครูจะเอาลงไว้ในเพจนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ว่าอวัยวะต่างๆนั้นสรุปแล้วมันทำหน้าที่อะไรบ้างนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูซิว่าในระบบย่อยอาหารเนี่ยคุณครูให้ใบงานอะไรไปนะคะ คุณครูให้ใบงาน อันนี้ไปนะคะ เป็นการบอกหน้าที่ของอวัยวะในการ ย่อยอาหารนั่นเอง และก็อวัยวะที่เป็นทางผ่านของอาหารค่ะ ให้นักเรียนบอกหน้าที่ว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้าง มีลักษณะอย่างไรนะคะ จากการเรียนในวันนี้ ทีนี้มาดูภาพด้านซ้ายมือนะคะ ภาพด้านซ้ายมือนักเรียนมาลองช่วยกันตอบสิคะว่า ในกอไก่ถึงชอกระเชอเนี่ยอวัยวะเนี้ยมันคืออวัยวะอะไรเป็นการสรุปนะคะ อีกทีนึงนะคะ มาดูค่ะกอไก่ กอไก่น่าจะเป็นอวัยวะอะไรคะ กอไก่มันก็คือตับนั่นเองนะคะขอไข่อะไรคะ ขอไข่ตรงนี้ถุงน้ำดีนะคะ ต่อไป จอจานจอจานก็คือกระเพาะอาหารนะคะ ต่อไป คอควายคอควายก็คือกระเพาะอาหารส่วนล่างนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อาหารจากกระเพาะอาหารก็จะไหลเข้าสู่ลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กก็คือซอโซ่นะคะ แล้วก็ไปที่ ลำไส้ใหญ่นะคะชอช้างนะคะ แล้วก็เข้าสู่ไส้ตรงนะคะ ไส้ตรงแล้วไปที่ทวารหนักนั่นเองออกมาเป็นของเสีย ก็คือกากอาหารที่มันอยู่ในลำไส้ใหญ่ออกมาเป็น ในรูปของอุจจาระนั่นเองค่ะ นี่มาดูเอาชอชิงอะไรอ่ะคุณครูชอชิงก็คือตับอ่อนนั่นเองนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าอวัยวะในระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อย่างไรและมีลักษณะอย่างไรนะคะ อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะ และคุณครูจะเอาวิดีโอนี้นะคะ ลงในเพจ Facebook ห้องเรียนครู Namfon School นะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย